อืมนั่นแหละ
เอาเลยเอาเลยนั่นล่ะ อุ้ยมันบ่อยู่
ต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ เกิดอะไรขึ้น
เอาดีด้วย
อย่าให้
เฮ้ย
อย่าให้ติดห้องนะอย่าให้ติดชักโครกด้วยครับ
เนี่ย
เออ
คนปากเป็นเบ้าเป็นนะ
เออนั่นแหละโอ้แก้ว
เอาแค่หน้าเด้
มันเนาะ
เออ
อตัดดีข้าง
คนคนว่าเป็นอย่างนั้นน่ะ
ลุงบ่ต้องติดบังหันลุงติดมองนี่ไหมนี่
นะ
มองจะง้อยปากนี่ไหม
เจ้าก็ฮัด
โอ้ยยายาเศร้าเศร้า พญพงศ์สิบ่ได้หลับแน่นอน ถูกสวดหมดมื้อ เห็นบ่แค่กล้าปึ๊บไปไสพญพงษ์ว่าซั่น
จมเป็น
เจ้ากินอีหยังพญพงษ์เจ้ายกอีหยังนั่นแหล้วว้ายบ่ได้หลับได้นอนละเจ้าบาดนี้ <laughs>
เร็วๆเด้อ
เอาละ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 
ฮ้อนไหมข่อยสิอาบน้ำไหม
โอ้ย
ไปผสมปูนมาแม่ทาปูนอยู่นี่ห่วย
ป้าพี่น้อง
อ๋อ ปูนขอบ
ค่อย
โอ
<laughs> บ่ทันได้ผสม้อยู่ <laughs>
ยไป
กับผสมใส่กระแป้งกับทรายกับหยังมันโอ้โหคอยกระเฮ็ดอธิษฐาอยู่
แป้งหนึ่งก่อนพญพงษ์เอาแป้งหนึ่งเอาเอาคู่เดียวกันเลย
กระทาปูนเต้
ก็กระทาปูนปูนมามาจากเทียน่ะปวดขี้ขี่อยู่นี่เนี่ย
นะครับลุงเหรอ
ให้ข่อยขี่ก้อนซาเลยมันจังบ่เปียก
ปวดขี่แต่เศร้าๆข้านยางไปเฮือนหลังพุ่นน่ะนะ
อืม
พอดีท่าขี่ใช่นี้นี่
ครับ
ขี่ออกแล้วขี่ออกแล้ว
ขี้ออกละ <laughs> โอเคครับ ซักผ้าครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านเดี๋ยวจะ เช็คตู้น้ำเย็นตู้แช่นะครับ พอดีลุงเอามาให้เอ่อยูทูบเบอร์นะครับที่มา มาอยู่ด้วยกันที่วังเยี่ยมนะครับได้มีน้ำเย็นๆดื่มเนาะ นะครับเดี๋ยวผมขอเช็คระบบมันแป๊บนึงก่อน จะพูดบอก ตัวคุณพูดได้จะโลเลยนะไปอยู่แล้ว เออเมื่อวานคนเปลี่ยนสายหนึ่งอยู่เต้าเจ้ารถออกรถบ่ ถอดออกรถเด้อ ที่มันจะสีขาวยังไงเนี่ยที่คนเปลี่ยนไปจะถอดออกไปรถไม่ได้ใช้แล้ว ผมอยู่ฟักเก่ามือมือว่านหรือวันก่อน เออถอดออกรถก็ไม่ได้ใช้แล้ว
ผมจัก
นี่เอฟ
ใช่ของเขาบ่
ซีก็กำลังเช็คตู้เย็นอยู่นะคะ
ท่านได้เปิดสวิตช์
ว่าใช้ได้หรือเปล่านะคะนี่ค่ะ ลุงชัยนะคะกำลังเช็คตู้เย็นนะคะเพื่อ
มาเขา
เอ่อจะได้ มีตู้เย็นไว้ใช้นะคะ
เดี๋ยวฝาก ลุงฝากไป ให้ป้าเลยเด้อ
อ้าวนิกกี้มาแล้วทุกคนนะคะเอฟ
ป้าเพิ่นเสียไว้มาเขา
ซีที่คิดถึงนิกกี้นะคะนี่ค่ะ มาแล้วนะคะจ้ะ
มานี่มานี่
ทุกคนก็คงจะเหงาเนาะนะคะนิกกี้ไม่เห็นที่กกอกนะคะยูทูบเบอร์ก็คงจะคิดถึงนิกกี้แล้ว แต่นิกกี้ชอบอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนเพราะว่านิกกี้ชอบความเย็น นะ เออมันตกด้วย
แก้ไขไม่ได้ใช่ไหม ใส่แล้วใส่เลย
ไปที่ไหน ดูค่ะ ไปโบกสวมบอก เพราะว่าอยู่ตรงใกล้ๆห้องน้ำเนี่ยมันจะเย็น
อันนี้ใส่แล้วใส่เลย
คอยก็เป็นคนใส่คนแรก
แม่เราว่าคนขีดคือก่อน
เด้อ
ไปใส่ไปใส่มาขึ้นมาขึ้น
ขากล้องไว้นะ
มาขึ้น
ต้องผมพอ
เอาแม่
มองอย่างนั้นใส่ปูนมา
เอาโอ้ละไว้เออมองหันละเอาหันละเอา
เอาแม่มาสิ
โอ้
กล้องเจ้านะ
เอาเฝ้าลุงเสือลุงพลเฝ้าเฮ็ด
โอ้แม่
ข้างลงมา เอาหยาให้พ่อ
ตอนนี้ก็
เฝ้าเฮ็ดเด้อปวดท้องเด้อพี่น้องเด้อ
ฮะสิสิประเดิมบ่
หืม
ประเดิมบ่
แมน
ผมมาเลิก ฝังท้องคนแรกแล้วบ่
ไว้ ใส่ตู้เซฟคนแรกหมดแล้ว
โอ้ แน่มาถึงก็ยังร้องอยู่โอ้
นิกนิก หิวหรือเปล่า
โหกินไก่เครื่องในไก่ไว้เยอะแล้ว
เอานี่คือว่าว่าปั่นกันกินแน่ ที่ตั้ง
มาคนมาคน
โอ้ยเฮ็ดบาปลุงเสือหลายเนาะลุงเสือเตะสักบาทนะลุงเสือ โอ้
ทางนี้ไม่มีใครมาถ่ายนะ
เอาสักบาทก่อนนะจังสินะ
บอกยังก็บ่บอกเฮ็ดยังก็บ่เฮ็ดเว้ย
มา
มายืน
ที่เดียว
สะพาน
ยังบ่มีของเลยเว้ย
ลุงเสือ ลุงเสือบอกคนสะพานงานมาหลายแล้วบ่แม่นบอก
เออ พี่ชัยพี่ชัย พี่ชัยค่อยเห็นครีมเจ้าเนี่ยเจ้าบีบมันนี่ให้ค่อยหน่อยมานี่นี่ครีมเมื่อกี้นี่
เร็วลุงเสือตอบเร็ว
ขาดของงานเที่ยงบ่ได้ว่าตอนเช้า
นี่นี่ นี่ มันไม่สนิทเห็นไหมนี่
มันอยู่ที่สปริงครับมันหนีบอะไรมันเป็นตะกัวมันหักเลยนะ
บอก
หนีบปุ๊บหักเลยนะเป็นตะกัวมัน
แล้วที่อะไรแบบนี้มันสิชิดเข้าไปได้
ไม่ได้ดูขนาดไหน
เพราะว่ามันอ้า
ข้างหน้าเจ้าบ่เฮ็ดสูงน่ะมันบ่ไหลเด้อพ่อใหญ่
เสือจะ
เห็นบ่ลุงเสือบอกแล้วเนาะลุงเสือเนาะ
เอาระดับน้ำไปไหม ระดับน้ำอยู่
แก้ว
นั่นเอามาระดับน้ำไปอยู่ข้างล่างข้างหลังไปเอามาแม่
บ่ต้องใส่
ไปเอามาเนี่ยจระเข้ ระดับน้ำมา
ตอนนี้ตอนนี้น้องชายบอก
เป็นตนายเนาะ
ตอนนี้น้องชายบอกพี่ชายแล้วตอนนี้
อันนี้เป็นภาพบริเวณภายในห้องน้ำนะครับที่
ยังมีระดับได้ไหมคนมีระดับต้องใส่ระดับได้ไหม
ได้ดำเนินการ ไว้นะครับเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ใส่รายละเอียดต่างๆนะครับ ก็เป็นลักษณะประมาณนี้ก่อนนะครับพี่น้อง
นั้นลุงเสือได้ลุงอันนั้นลุงเสือ
เวลานั่งทุกท่านเก็บไข่ด้วยนะคะ
อืม
อ้าวเราจะแช่เย็นพี่ชัย
เอาพี่น้องพี่ชัยเนี่ย
แช่เย็นพี่ชัยเลย
เข้าห้องเย็นแล้ว
โอ้โห
มาระบอมาระบอ
โอ้โห
อ่า
อ้าวเข้า
โอ้
ยังอยู่
ห้องเย็นแล้วอ่ะ
โหเข้าห้องเย็นแล้วจะรู้ว่าเย็นไหม
ยังอยู่
บังกล้อง
โอ้โห
บังกล้อง
ยังอยู่
จะเฝ้าแซ่
อย่าฝ่าแซ่บ่
อื
เออจะเป่าแซ่ข่อย
โอเคอย่าฝ่าแซ่
ม เอาอ่ะลุงจิมมี่เข้าไปโอ้โห
เอาพี่จิมมี่เข้าแทนเข้าห้องเย็นแล้วเอาเลย
อ่านั่นแหละปิด
เอาปิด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 
ปิด
เลย
ปิดปิด
เลยทีนี้
ครับ
ปิดปิด
เอาเชือกมา
เอานั่นแหละ
ปิด ปิด
เอาเชือกมา
เอาโซ่เลย
ปิดปิด
พอดีเลย
เอาเสื้อเข้ามา
เออถึงเวลาเข้าห้องเย็น
เอาเข้าเย็นจริงๆนะลองเข้าดิเออเย็นเย็น
เย็นบ่ หายจริงบ่
เอาพี่แอน
เออ
เย็นเย็นอ่ะ
ไปเข้า
ถอดรองเท้าน้ำเด้อรองเท้าน้ำเด้อ
เอาพี่แอนเข้าเทศอะไรนะ
เออ
เ
เวลาเขาเข้าห้องเย็นน่ะ
เดี๋ยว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 
ดี๋ยวเดี๋ยว
กุศลาธรรม
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
เอามาเอามา
อกุศลาธรร
เข้าห้องเย็น
อ่ะ
มา
เข้าไป
ไม่ต้องออกมาเลยวันนี้เลย
กุศลาธรร
นั่นไง
โอ้โห
มาอภยากตา
ปิดตาย
อ่ะ
ธรรมา จบแล้วครับกวดน้ำเด้อบ้านนี้ไปดีไปดีเด้อ เกิดสัตว์นะว่าต้องมาลงอีกบ้านนี้
เอา
เอาเพิ่นบอกให้สวดเนาะฮะเพิ่นก็สวดให้เพิ่นเนาะ
อยากออกแล้วประเทศนี้
ดันเอา
ติดเหลืองเลย
เอาเอา
หายใจไม่ออก
มันเปิดไม่ได้เหรอถ้าถ้าใครเปิดน่ะ
ไม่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 เปิดไม่ได้เลยหายใจไม่ออกจริงโอ้โห
เปิดได้อยู่ลูก
อ่า
เย็นไหม
โอ้มันไม่ได้เย็น
ต่อไป พี่ชัยก็จะเข้า
เย็นใจ
แต่หายใจไม่ออก
ห้องเย็นเป็นคนต่อไปนะคะ
ไม่บ่แม่น เข้าข้างเดียวหรอก
เข้าข้างเดียวบอก
เจ้าดักข่อย
อืม
ไอ้เพิ่นก็ได้
โอเคคลิปนี้นะคะหยอกกันเล่นๆนะคะม่วนๆนะคะ
นี่นะคะ นะคะ
แค่หยอกนะ
อ่า
พอดีม่วนนะ
แค่หยอกนะ
อ่าคลิปนี้แค่หยอกนะคะ
พบกันใหม่นะคะไม่ถือสา
เอาไอ้เสียไฟแล้วบ่น่ะ
ทุกคน
กันเนาะ
เสียบแล้ว
ย่า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะฝากดูคลิป
สวัสดีค่ะ
นะครับ
สามนาทีห้านาทีด้วยนะคะสวัสดีจ้า
นะครับนี่ก็เป็น เพิ่นตรวจเช็คไฟ
โอ้
ไปหน่อย
อุ้ยมันมันไม่มีอากาศหายใจเลยเนี่ย
เสียบไฟบริเวณด้านนอกแล้วก็มาตรวจสอบบริเวณไฟด้านใน
มันยังไม่มี ความเย็นไง
ว่าไฟมีการวิ่งเข้ามาหรือไม่นะครับพี่น้อง
นี่นี่
เพื่อ
นี่อยากเข้าห้องน้ำบ่
ให้เป็นรายละเอียดเนาะว่า
โอ้ยขาตั้งกล้องเพื่อน
จะยังใช้ได้อยู่ต่อไปไหม
ของพี่ชัย
นี่เราอยู่พี่เราอยู่พี่ เราไปวัดไข่
หนูอยากเข้าห้องน้ำหมดเลยเข้าไปเลยลูกเข้าไปเลยมามามา มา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  มาพอถึงหมดเลิกเลยมามา มาเร็ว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  มาเข้ามาเข้ามา เข้ามา
ครับเดี๋ยวเรา กำลังลักไฟ
รถ สามล้อหน่อย
หืม
ลูกพันเราเอารถสามล้อไปซื้อน้ำไหม
น่ายังพอ
ซื้อน้ำขวดเล็ก มันกินง่ายวะ
เหมียน เอาหมดระบอกมือพอเอามานะ
เบิดแล้ว
อู้
ใส่ถาดไว้ด้วยล่ะ
นี่ยังล่ะไปทายกอไผ่มันไปหาเหล็ก
ไม่มีแม้แต่สัญญาณไฟจราจรครับรู้หน้าที่ไปเลยนะครับ
หาทายเหล็กได้เหล็กยังล่ะ
เบิ่งสัญญาณนะครับอันนี้ เบิ่งไปทางนั้น โค้งน่าจะเป็นเลขสอง
ไฟแดงไฟเขียว
แมนครับผมนี่
เออเขาไปเขาไม่ชนกันเลยบ่
โอ้ยไม่มีการชนนะครับ ก็เป็นความรักสมัครสมานสามัคคีรู้หน้าที่นะครับ
นะครับ เอฟ ซี ก็เสร็จแล้วนะครับ พอดีตัว timer ไอตัว ล็อกระบบไฟมันมันค้างอยู่ เนื่องจากไม่ได้ใช้งานนาน นะครับ นี่พัดลมหมุนแล้วนะครับนี่พัดลมหมุนแล้วเห็นไหมครับ ใช้งานได้แล้วนะครับวันนี้ก็รอ run เวลา อันดับแรกต้องใช้ความเร็วให้สูงหน่อย ครับ หลอดไฟไม่ออก นะครับ เดี๋ยวเราขอเช็คระบบไฟอีกนิดนึง นะครับ เช็คระบบไฟอีกหน่อยว่ามันเป็นอะไร นะครับ
โอ้ ไอ้ยังน่ะ แม่ไอ้ยังน่ะ
ก็เวลามันร้อนไง
อ๋อ
ตัวมัน ไม่ได้ใช้งานนานปล่อยทิ้งไว้นานไฟมันย้อนไง
โอ้มันแล้วได้นี่น่ะ
นะครับ ก็ขออนุญาตจบคลิปเป็นเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เอฟ ซี ตู้แช่ทำงานได้แล้ว นะครับ เมื่อกี้ระบบไฟมันค้างอยู่นะครับ มันไม่รันให้นะครับ มันมันลุงปิดไว้นานแล้วระบบไม่ได้รัน มันก็เลยค้าง ตอนนี้ใช้งานได้แล้ว เดี๋ยวเรารออีกนิดนึง นะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คความเย็นอีกทีหนึ่งเดี๋ยวรอให้เครื่องมันรันก่อน นะครับ ขออนุญาตจบคลิปเป็นเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ